มีกินไม่รู้หมด
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันยังคงมีความเชื่อเรื่องพญานาคที่คอยปกปักรักษาลุ่มแม่น้ำโขง วัตถุมงคลครั้งนี้ก็เช่นกัน พญานาคหรือนาคราชจังหวัดบึงกาฬ ปลุกเสกที่ถ้ำนาคาภูลังกา นาคบาศมีลักษณะเป็นงูสองตัวกินหางกันแบบ infinity หรืออาจจะรู้จักกันในนามกินบ่อสิ้น กินไม่รู้หมด มวลสารทำมาจากเนื้อนวมหาชนวน เน้นเรื่องโชคลาภเงินทอง เพิ่มเติมด้วยเนื้อเมฆสิทธิ์ เกี่ยวกับเรื่องกับดวงหนุนดวง ท่านที่ดวงตกหรือทำอะไรไม่เคยสำเร็จ เป่ามีตังแนะนำนะคะ ในเรื่องการปลุกเสก เข้าพิธีเสือนอนกิน สีหูห้าตา ถ้ำพุทธโกสี ถ้ำเขาอ้อ สุดท้ายพิธีเปิดและปิดถ้ำนาคา ทุกองค์ รันเลข รันโค้ดทั้งหมด ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ท่านที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ เพจเป่ามีตังหรือที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า ห้า หก ห้า หก ห้า หก เป่ามีตังยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ